โอ้ โอ้ โอ้ยคันนี้มันดึงจนบ่เห็นคันเบ็ดครับผมนี่ อุ้ยตัวใหญ่ครับ นี่ โอ้โห งามงามงามมากครับ โอ้ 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 ดูมึงครับปลาหรือมันหยัง สวัสดีครับเพื่อนๆนานาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม สายลมบ้านทุ่งครับ นี่ก็มาแต่ตกปลาครับผมตกปลามาแล้วก็สิออกมาหาปักเบ็ดต่อครับผม ครับทางไปบางปะมาสุพรรณบุรีครับ ครับเบ็ดมื้อนี้ก็เช่นเดิมครับนานา ครับสภาพไม้ ปักเบ็ดมื้อนี้ครับประมาณนี้นะครับเป็นไม้เก่าครับจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วพูดผมสิใส่ทั้งพุ่น ห่างประมาณสัก สามคันนี่ครับหนึ่งสองสามคันที่สามครับผมที่ใส่ นี่ผมก็สิใส่ทั้งนี้อันนี้ ครับผมสิใส่คันนี้ยาวไปพุ่นนะครับฮอดต้นตาลอยู่ใกล้สองต้นครับ ครับเหยื่อเขียดครับมื้อนี้ครับนั่นน่ะ ครับเดี๋ยวผมถาค่ำๆก่อนครับจับเขียดต่อแล้วก็ไปใส่เบ็ดนำครับ โอเคครับผมก็มาลุ้นครับว่าคืนนี้สิมีแต้มบ่จุดนี่แถวนี้เนี่ย ครับอยู่ใกล้ๆไม้เดิมนะครับผมผมสิลองปักเบิ่ง โอเคครับครับนานานี่ก็ใส่เบ็ดมาได้ประมาณสักห้าสิบหลังแล้วครับผมนี่ก็กอข้างเช่นเดิมครับเนี่ย ครับ ครับไก่เขียดลอยประมาณครึ่งตัวครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ เขียดก็มีตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกันครับนะนะ กอข้างประมาณนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวถ่ารุ่นกันต่อไปครับผม ครับนะท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม นี่ก็เป็นเวลาประมาณเกือบสามทุ่มครับผม นี่ก็เดี๋ยวไปหายามเบ็ดกันครับ ครับร้านร้านไหนถือผมกับสีไทยเบิ่งเด้อครับนะ ครับผม ครับนะท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนี่ก็เป็นเวลาประมาณ ครับเขาตีหนึ่งแล้วครับ ใกล้ใกล้จะเดือนมืดแล้วครับผม ออกมาย่ำเบ็ดครับ ครับรอบที่ รอบที่สามครับ <laughs> จับเบ็ดสองรอบบ่ได้จักตัวเลยครับผม บ่ผ่านเลยครับมื้อนี้เดือนมันแจ้งครับนั่นน่ะ ย่ำเบ็ดรอบที่สามกันครับ ครับ จังไหนเนาะหลัง โอ้หลังนี้คือปูหลังนี้ถือครับนี่ อู้ดึงหยบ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 อยู่ครับนี่ อุ้ยตัวใหญ่ครับ นี่ อู้ งามงามงามมากครับ โอ้ตัวนี้ครับใส่ครับ สามสี่ขีดครับนั่นน่ะโอ้ เงาแล้วเลยครับ เหนียวหน่อย ครับ ก็สิได้แต้มแรกโอ้ใช้เวลาดุนพอสมควร <laughs> มันมานมาแล้วครับ ลมค่อนข้างแรงครับนะครับ เขียดลอยครับ ผลไอ เขาสูบน้ำนำครับผม น้ำที่นี่ น้ำมันก็ลดลงไปเรื่อยเขียดมันก็ สูงไปครับ โอ้หลังนี้ถือแล้วครับผม มาแต่ไกลนะหยกหยกครับเนี่ย ครับ ยุบยุบยุบครับ อืม โอ้ โอ้โอ้ บัวครับสวยงามเลยครับผม นี่ สวนตึ๊บเลยครับ ครับผม งามมากครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่ครับนั่นน่ะ ประมาณ หกขีดเจ็ดขีดเลยครับนี่ ครับ โอ้ยใหญ่กว่า สูสีกับแขนผมเลยครับ ปากเต็มคำ มันมันครับ ครับนี่หลังหนึ่งเนี่ยมาแตะไกลครับขั้นหลังโกงครับโกงเนี่ยครับ ครับโอ้ยหมูจุดขุนเลยครับเนี่ยขั้นที่นอนๆอยู่เลย ครับมึงก็ หมูจุดขุนเลยครับเนี่ย จะอยู่อยู่ครับ ถึงปลาไหลบ่หมูหมูแม่เนี่ย โกงโกงโยงขั้นยังแต่อ่อนอยู่เลย ดูให้มึงครับปลาหรือมันหยัง โอ้ย กอใหม่ข้างล่าง อือเลยครับ ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนี่ก็เป็นเวลา ประมาณ ที่สองนี่แหละครับที่สองกว่าๆครับผม ครับ ยามเบ็ดก็ได้สองแต้มครับ รอบที่สาม ก็ถือยังว่าถือว่าถือว่าได้ปนอยู่ครับ แต่ลุ้นกันรอบดึกอีกรอบนึงครับผมแล้วก็สีนอนแล้วก็คนละย่ำทีเดียวแจ้ง อันนี้ลมมันแห้งครับบ่ค่อยปานปานใดครับเดือนแจ้งนำแน่ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เป็นเดือนมืดแล้วครับเนี่ย ครับเขาเดือนมืดแล้วครับเป็นเวลาประมาณตีสามครึ่ง ครับลุ้นกันครับครับว่ารอบนี้สิได้จักแต้มบ่เดือนมืดเนี่ย เดี๋ยวเป็นเวลาประมาณตีสามครึ่งครับผม ครับคุณกับทุ่งนาเขาก็ สูบน้ำกันคักกันครับ เสียเต้นว่าป้าถึงเบียด โอเคครับ แนบใบก็ขั้นก็ยังตั้งอยู่คือเก่าครับ มีขั้นใดพอสิมีหลุดเลย โอเคครับตอนนั้นท่านผู้ชมครับผมตัดลังไดถือเดี๋ยวผมจะทายเบิ่งนะครับ โอ้ตกนี่ได้จักแต้มบ่น้อย ลังนี่คงถือครับผม โอ้นี่ดีครับผมโอ้โหคอหน่อยครับ แต่นี่ครับเนี่ย ครับ กำลังกำลังงามครับโอ้ดึงกันยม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 โอ้โอ้ เอาเต็มสามครับใส่มินิครับ ตัวนี้ตากแดดที่ดอกตัวนี้ โอ้ ยิงดินมาแต่ไกลเลยครับผม อาจจะถือครับทั้งเนี่ย ไปหลุมมันครับมายังโอ้ประคอครับผม ครับใส่มินิครับนี่ อู้ดินดีครับ ครับ โอใส่ พอได้ตากแดดอยู่ครับใส่นี่ สวัสดีครับนานาผู้ชมทุกๆท่านครับผมสวัสดียามเช้าๆครับผม เป็นเวลาประมาณหกโมงครับผม แจ้งแล้วครับนอนกำลังตื่นครับ ครับผมเวลายามเบ็ดแล้วครับผม ครับผมใส่ไปนี่โอ้เกือบถึงต้นตาลครับผม ตัวนี้ก็ใส่ไปประมาณแบบ ครึ่งหนึ่งครับผม เพราะว่าทางนั้นน้ำมันท่วม ใส่ได้แบบนิดนึงครับผม ครับ เบ็ดก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบหลังครับใส่มาเนี่ย ไม่เกียดครับ ขึ้นก็ได้ประมาณ สามสี่ แต้มครับนั่นน่ะบ่ค่อยผ่านมาไหนเพราะว่ามันขึ้นเดือนแจ้งแล้วก็ลมครับลมจั่งซี้หมดคืนเลยครับ น้ำมันเป็นคลื่น เหยื่อเขียดมันมันบ่ดิ้นแล้วปลามันบ่เห็นครับผม จะเฮ็ดให้ปลามันกินเหยื่อยาก โอเคครับนั่นน่ะก็ไปลุ้นกันยามเช้านี้ครับผมว่าสิมีแต้มแหน่บ่ครับ ครับผม ครับใส่ไปนี่ เบ็ดยังตั้งอยู่ครับผมเขียดนี่อยู่คือเก่าอยู่นี่ มีหลังใดพอสิคือๆแหน่เลยครับผม ตอนนี้ได้จักแต้มบ่น้อนี่ ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวหลังใดถือเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งนะครับ ครับยังมาประมาณยี่สิบหลังครับผม ส่งคือสิถือบ่หลังนี้ แม่นบ่ครับ โอ้แม่นอีหลีครับคอน้อยครับ <laughs> ดึงค่อยค่อยโอ้ น้อยครับ ครับ ตัวนี้ครับผมใส่มินิครับ อู้ยคันนี้มันดึงจนบ่เห็นคันเบ็ดครับผมนี่ ครับ ผมนึกว่าแต่ ผมใส่ห่างนี่ ดึงจนคันจมเลย โอ้ยน่าจะถืออยู่ครับเนี่ย โยบๆเลยครับ ถืออยู่ครับตรงนี้ แม่นบ่โอ้ โอ้คันอ่อนๆเลยพอดีครับ อืม ปลาดุกครับนั่นน่ะอู้มาแต่ไสเนาะเนี่ย อู้ยงามครับนี่ครับ ปลาดุกครับโอ้ได้ป่นแล้วครับบัดนี้ ยอดเลยครับใส่นี่ โอ้หน้าครับนั่นน่ะ ครับงามมากเลยครับ มา ดุกครับผมได้สวยๆมาอีกแต้ม บ่ได้ป่นแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนมดอนนี่ดึงม่วนครับ ครับนั่นน่ะตัวน้อยครับผม ได้เด็ดเดียวครับ ซ้ำ ปลาเอ็มร้อยนะครับครับนานๆนี่ก็เหลืออยู่หาหลังสุดท้ายครับผม โอ้หลังสุดท้ายเอ้ยหลังสุดท้ายส่งคือสิถือครับผมเดี๋ยวไปเอาหลังสุดท้ายก่อน ครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับผม เนี่ยไปเห็น หยบหยบหยบอยู่ใส่ถือแล้วครับเนี่ย ดิ้นจนเมื่อยแล้ว เออใส่มินิอีกแล้วครับ อืม นี่ครับ นี่ใส่เดียวกันหมดเลยครับนี่เลยปลา พูนครับนาประมาณยามได้ประมาณยี่สิบสองหลังครับบ่ถือจักตัวเลยครับ เขียดยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> ครับยามไปฮอดพู้นแล้วก็จะพยายามอยู่หั่นประมาณสิบหลังครับ ใส่อย่างนั้นไปหุ่นครับ ครับสิบหลังสุดท้ายบ่รู้ว่าสิมีแต้มบ่ครับก็ไปลุ้นกันครับผม ครับนั่นน่ะ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมโอ้ครับ ประมาณสิบคันสุดท้ายครับ เรียงไปเลยแนมไปเขียดยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ สงสัยบ่ถือจักตัวแล้วครับผม เขียดก็น้ำน้ำลงครับเขียดมันก็เริ่มลอยสูงขึ้น เพราะเขาสูบน้ำออกจากนาเขาครับ โอ้แนมไปยังอยู่คือเก่าอยู่สายสิฝั่งนี้สายสิบ่ถือจักแต้มแล้วครับผม โอ้ถึงแต่งานพุ่นครับงานเดียวครับ ครับถัดจากงานนี้ไปครับ ถือดีกว่าทางนี้ทางนี้บ่ถือจักตัวเลยครับเมื่อคืนก็บ่ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ตัวเดียว ฝั่งนี้บ่ได้จักตัวเลย <laughs> โอเคครับนานาเดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนครับผมใส่สิบ่คือแล้วครับ ครับนานาต้องจันครับผม นี่ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วครับไปสิครับครับผม ก็มาสรุปยอดกันครับผม ครับนานาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับนานา ก็จะได้เวลากลับแล้วครับผม ครับเบ็ดผมมันนี่ก็ประมาณ ห้าสิบนี่นะครับผม เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วก็บ่ค่อยผ่านมาไหนครับมื้อนี้อยู่จุดนี้พอลมมื้อคืนนรกครับเพื่อนแจ้งพร้อม ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าพอเหี่ยวครับพอได้กินอยู่ ผลงานมื้อนี้ครับนานาถือว่าผ่านอยู่ครับผมปลาคอปลาดุกครับเนี่ย มีโตงามครับปลาคอก็ สองตัวสามตัวสองโลได้อยู่ดอกครับนั่นน่ะ ปลามื้อนี้ก็ประมาณสองโลกว่าๆครับผม ครับ ถือว่าพอได้กินได้ยากอยู่ดอกครับนั่นน่ะ ใส่งามอยู่ครับปลาคอสามตัวนี่ครับผมสามตัวนี่เกือบสองโลครับ กับปลาดุกตัวหนึ่งก็ประมาณสองโลกว่าๆนี่นะครับผมปลาคอน้อยปลาคอน้อยก็จะไปเฮ็ดแดดเดียวครับ นี่ครับเมนูง่ายๆครับผม ทอดปลาจ้ำแจ่วครับผม เป็นปลาช่อนแดดเดียวครับ ที่ไปใส่เบ็ดมาได้ครับผม นี่เมนูง่ายๆครับผม แซ่บคือเก่าครับนานาเมนู ผมมื้อนี้ครับผม เมนูเที่ยงครับผม กินแล้วก็สิออกไปเฮ็ดงานครับ ครับเมนูง่ายๆสไตล์สายลมบ้านทุ่งครับผมทอดปลาจ้ำแจ่วครับผม หาบ่ได้ก็ทำกินครับ